ปรุง
อ้าวเผ็ด
สั่งข้าวเปียกอย่างเส้นเอามาห่อแล้วเส้นยังบ่ทันลวกเลยกินได้
โอ้ยเป็นแต่แสบเนาะ
ส้มต
คำโอโอเลย
ส้มส้มครับ
โอ้ย นี่เบิ่งเด้อ แม่ครัว
ยั่วๆจ้า
ยั่วๆเด้อ
เฮ้ยบ่รู้จักเว้าเว้ย
อ่ะแม่ครัวนี่ก็มีแต่ผู้งามๆเว้ย
นี่เลย
ก็เฮ็ดให้กินอยู่
บ่งามมันสิไปแซ่บบ่
มะม่วง
มันบ่สุกมะม่วงอันนี้นะมันบ่ส้ม
มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่ง จากเชฟที่ว่าสาวสวย
คนเว้า ให้สู้ให้สู้ เชฟที่ว่าสาวสวย
เชฟสาวสวยคนตำก็งาม แต่บ่รับรองความแซ่บเด้อ สาวเปิ้นตำบักหุ่งโอ้บ่แม่นสาวลุงตำบักหุ่ง สาวเปิ้น
โอ้กินฮอดกับเปิ้นเลย มันแซ่บเลยใส่มะฮุ่งเลย
โอ้แต่แซ่บเว้ย เจ้าอย่าลืมเฮ็ดขัวหมี่เด้อ
จะสิกินข้าวมีอีก
เออ
ข้าวมีเขาอันเฮ็ดให้กินมันน่ะติดใจแม่นบ่
ว่าขัวหมี่เจ้าเจ้ารู้บ่ว่ามันได้จักร้อยนะ มันได้หลายวิวได
เด้ มาเฮ็ดข้าวมีอยู่นี่แหละเพิ่นถ่ายลง แซ่บๆว่าซั่น
จักวิว
ได้ตั้งพันกว่าพู้นน่ะ
มีคนอันนั้นวะลงใส่ TikTok
บ่
YouTube ซูมๆหน้าค่อยค่อยบอกแล้ว
YouTube มื้อนี้มีผู้สาวงามผู้บ่าวหล่อมื้อนี้ มาตำบักหุ่ง แล้วสิเฮ็ดเฝอพร้อม ที่ขาดบ่ได้คือสาวหลงคนงามนี่เพิ่นมาตำบักหุ่งมื้อนี้เนาะ อันนี้แม่นติบข้าวเด้อพี่น้องเด้อหลายคนอาจบ่รู้เด้อติบข้าว คนภาคเหนือเพิ่นสิเอิ้นว่าแอบข้าวเนาะ
อืมๆแม่นแล้ว
เออภาคใต้เพิ่นเอิ้นติบข้าวได้เพิ่นจะบ่เอิ้น แอบข้าว นี่ติบข้าว
เอาไปทายตอนอื่นนะ
ผิดลิขสิทธิ์เขา เขาบ่ให้ ผู้ช่วยครัวนี่คือบ่มิดจีหลีวะเป็นจั่งใดเกาะ
เอายิ้ม
นี่ ขอบใจสถานที่มื้อนี้เด้อที่ที่อำนวยความสะดวก
ถ่ายตัวมา
ไปวะ บ่เตย ไปแล้ววะ
อยู่ไส เออ อันนี้เป็นเส้นเฟอเฟอเสียงขวางพี่น้องอันนี้นะ บ่ทาบ่ทาลวกมีแต่ว่าเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็สามารถกินได้เลยได้นี่แม่นบ่
บ่หา
สาวลุง
ก็กินโซเลย
อืมแม่นบ่สาวลุง
แม่
เอาสาวลุงอันนั้น มาตำบักหุ่ง
สั่งข้าวเปียกอย่างเส้นเอามาห่อแล้วเส้นยังเพื่อนลวกแล้วกินได้
อันนี้
โอ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะ
แพ็คไว้เนี่ยจะได้แมงวัน จัดการไหม
ส้ม
ขายง่ายง่ายง่าย
เอากินให้เบิ่งเด้อ
ตีนดิพุ่นดิ
กินตับถ่ายไปถ่ายไปไปตัดต่อใช่ปะ
อืม
เซ็ตบัดนี้
พี่น้องด้วย มาถ่าย มา
เอาเอาซิมซิม
ตรงนี้ซีเด้อกินตับ
คำโอโอเลย
ส้มส้มครับ
โอ้ย
จะมันเฮ็ดเป็นตาแซ่บ
อือหือ อือหือ
เรียบในข้างหน้า
ใช้ตอนกุ้งนะเนี่ยตอนกุ้งนะ
กุ้งไปใส่มากุ้ง
ปลอมต่ำเป็นยังไง
กุ้งมาวะ
กุ้งบ่มาเบียกที่มัน
ไปสวน
กุ้งสักดับ ฮะ ส่วนมันอยู่นี่
แจ้งบอกแล้ว
ส่วนเพิ่นก็คักแด้
พวกมันเจ้าบางม่วงทั้งหมด
เนื้อ
แค่ม่วง
ว่ามีเจ้าบางม่วงทั้งหมดนี่
ตำมันหน่อยโพด
ซิมก่อน เขาบอกว่าตำแซ่บแค่กินอีกมันตำแซ่บที่พาตำมา
เขายังบ่ได้ซิมเท่าใดเด้
ใช่ปะ
บินวนมาได้สวย
แซ่บบ่แซ่บบ่
ใช่อยู่
เบื้องหน้าแดงๆไม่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 บอกกันเลย
ที่คืนอีกได้
เต้ดิ
เด็กเสือเพิ่น อ่ะเฮาสิพากันไปเขาคั่วเบิ่ง อันนี้ คั่วเฟอ
สุกแท้บอก
ต้มน้ำซุปเฟอนี่พี่น้องนี่
อันนั้นดิ เอ้า
โอ้โห
เอาแต่โตเลยไหม ฮะ พูดเอาเข้า
เครื่องเฟอเหงื่อ
นั่นเด็ก สองคนนี้นะ
ฮะ
ใครมากเลยอันนั้นเอา
ไอ้ไหน
อันนี้แม่ครัวเพิ่น
ไม่อย่างก็
หลังบ้าน
นี่เด้
เออเออเออ แถมมามันจัดใส่เอา
หม้อหม้อนี้เอาออกได้บ่ ได้ได้ ติดติดรถพุ่นเนี่ย
บรรยากาศมันดีไว้อยู่นี่นะ
มีมี ค่อยยังไม่ได้เกี่ยว
ไก่พี่น้องเอ้ยหลายเท่าหลายว่า โอ้ย เป็ดเพิ่น อยู่แบบธรรมชาติพี่น้องอยู่แบบ ความพอเพียง อ่าเดี๋ยวจักหน่อยสิ สิให้เจ้าของอัน บ้านนี้อันนี้นะ มันก็จั่งซี้แหละมีนักยูทูบเบอร์มานำ อ่ะมาเบิ่งเฟอบัดนี้ โอน แม่ครัวก็โหดแต่โหดว่าแม่ครัวนี่ก็ได้
ไอ้ครัวนี่ ปากมันอยู่แต่ว่าใจดีเด้
อืม
เอาไปให้ให้เอิ้น
เออเอาไปแล้วเขาจะปรุงเอารสอยู่เครื่องปรุงอยู่หั่น
สี่มึงเด็ก
เฟอมันต้องมีเครื่อง ค่อนข้าง
พริกไทยบ่มี
เอาพริกไทยอยู่ลุ่มแล้ว
ถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่าย เฟอนี่นะ
เอาไปเลยเอา
มื้อนี้พ่อครัวเพิ่นคัดของนี่สิไปถ่ายเพิ่นก่อน เพิ่นอยู่ในครัวนี่กำลังล้างถ้วยล้างบวงนี่
นี่แม่นแล้ว คนหลังบ้านต้องได้มาถ่ายแหละ
อืม เออ
บ่ได้เลย
ได้ได้
เออ
คนที่ประสบผลสำเร็จนี่
แม่นแล้วมันต้องมีเบื้องหลัง
มันต้อง มีเบื้องหลังนี่
สิ่งที่สวยงามอยู่ในเบื้องหน้านะมันย่อมมาจากเบื้องหลังที่
อืม
ทำงานหนัก
จังได้ก็ยินดีนำเด้อยินดีที่
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ได้ลูกยิ่งคนหนึ่งมื้อนี้นะ มาเยี่ยมเพิ่น
เจ้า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 
ให้อยู่ดีมีแฮง
เออคือแหละเป็นผู้สาวแล้วเนี่ยมาหลายโลด
โอ้จะแซ่บเลยนะโอ้ยแนวคนบางคนบ่มาเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้นมื้อนี้เฟอจัดไปจักถ้วยแล้วมื้อนี้น่ะ
โอ้สิบถ้วยแล้ว
สิบถ้วยแล้ววะ
ถ้วยละสิบพันสิบพันบ่ขายแพงดอก
ถ้วยละสิบพัน
ผมจะเปิดยูทูบเบอร์แล้ว
อ้างนี่
ได้เนาะก็ได้ไก่ว่าได้เลย
โอ้ของข้อยอย่าลืมหัวมันเด้อ
เจ้าสิเอาหัวบ่
แม่น
เอาแต่หัวตี
หัวกับตีนเนี่ย
เอาสนะ
ลืมบ่ได้เดะ
เอาคู่กัน
นี่ ของ
เอากระดูก
ของเออ
อืมพอละ
ปีกบ่มีเนาะ
เอาจากอัน
เอาปีกมันก็ครบแล้วเนาะ
เอาจากอัน
อันใดอันนี้ว่าโอ้ยเอาสามมันพอแล้ว
โอ้ยเอา เขากินหลายได้สุกนะ
เออว่าลงกินกินหลายแท้ละข้อยนะ
ได้เสิร์ฟแล้วบ่ได้กิน
นับตัวเองเลยเด้อผู้เสิร์ฟหั่นนะ
แม่น
กินไก่ต้องมันกินครบหัวมันตีนมันปีกมัน
ผมที่ไปกินป่านผีเนาะไปไหว้เจ้าป่านเจ้า
ต้องให้มันครบ อ่าพอแล้วบ่ใส่หลายน้ำมัน
เอาเอาไปเอาไป
มามามาบัดนี้ขอบใจหลายๆเด้อ
ไปจัดอยู่พุ่นเลยเด้อ
ตี
อืมไปซีมเบิ่งว่า
สไตล์
กว่าสิได้กินนี่บ่แม่นธรรมดาเดะย่างไปพี่น้องเอ้ยเสิร์ฟมาแล้วนี่นะเฟอนี่นะเฟอลอยเฮินนี่นะอืมปาโถอืมใส่ถั่วงอกอีกเติมมักถั่วต้องใส่น้ำตาลข้าพเจ้ามักกินน้ำตาลใส่สักสองบ่วงน้ำตาลนี่จะเป็นแจ่วแจ่วเผ็ดคั่ว
บาปจะดิ้นหลาย
อืมใส่น้ำปลา
บ่อนเราต้องได้เอาไง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ผู้หญิงนั่งตัวนั้นเด้อผู้หญิงเด้อ
บัดนี้
มาแล้ววะ มาบ่
อ่ะสินั่งบ่นี่เด้อมานี่มาซิมเฟอน้องสาวเฮ็ดให้มื้อนี้นะหน้าตาเป็นตาแซ่บหัวไก่
ป้าเข้าไปไข่แล้วนี่เห็นบ่ลืมเอาสองก้อนแล้วก็พอ
ปลาส้มเนี่ยเอามาให้ใส่ด้วย
แม่เฮ็ดมา
แซ่บไปเลยเนาะปลาส้มนี่เนาะ
ผู้เฒ่าแล้วเฮ็ด